Sick with it, crew drop.
อุ้ย สวัสดีค่ะ กลับมาเจอกับตองอีกแล้วนะคะ วันนี้เรามาอยู่ที่รีสอร์ทซีซีค่ะ จังหวัดสตูล ก็คือจะแบบแถวทะเลเลย เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศกันนะคะ ตามตรงมาเลย อันนี้คือสนุกมากชิงช้า ซีซีรีสอร์ท ตอนนี้เราก็กำลังที่จะมีคนที่มาถ่ายภาพตามจุดต่างๆนะคะ นู่น ก็คือ <laughs> เขาชอบหมี ก็คือชิงช้า คือมันมีแบบสถานที่ให้ถ่ายรูปเยอะมาก แล้วก็จะเป็นที่เขียวๆอะค่ะ เหมาะกับการถ่ายรูปลง ไอ จี Facebook มาก อุ้ยแม่ <laughs> ลงทุนค่ะ แต่เห็นภาพนะ โชว์เหนียงทุกรูปเลยอะใน Facebook พ่อ เดี๋ยวเราจะไปดูบรรยากาศกันนะคะ ลมแรงมาก จุดเด่นของเรานะคะ อยู่ที่รองเท้านี่ค่ะ เดี๋ยวจะขึ้น Facebook เอาไว้ให้นะคะ ตอนนี้เราอยู่ที่แลนด์มาร์คปากบารานะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวเราเข้ามากันค่ะ อันนี้ถือว่าเป็นแลนด์มาร์คของจังหวัดสตูลเลยนะคะ ปากบาราค่ะ ก็ตองอุตส่าห์ลงทุนเดินทางมาไกลถึงจังหวัดสตูลนะคะ ฝากพี่ๆนะคะ ช่วยกดไลค์ กด ซับสไครบ์ นะคะ ไว้ตองจะทำคลิปสวยๆให้ดูอีกนะคะ นี่ กว้างมาก เหมาะกับการวิ่งตอนเย็น
สวยไหมสตูลสวยไหม
สวย
สวยมากไหม โอเค ถ้ามีโอกาสเดี๋ยวจะมาเที่ยวอีกกันนะ
ค่ะ
โอเค
โอเค เดี๋ยวเราจะ
เอา
อ่าถ่ายเลย ตอนนี้นะคะตองก็อยู่ที่น้ำตกวังแสนทองนะคะวังแสนทองนะคะเรา
วังแสนทองนะคะ
เราจะมาล่องแก่นแต่มาเย็นเกินไปนะคะ ก็ล่องแก่นไม่ได้แต่ว่าเราจะเข้าไปเล่นน้ำตกใน เอ่อแหล่งท่องเที่ยวนะคะ เพื่อการอนุรักษ์ค่ะ พี่เขาเพิ่งกลับมาจากการล่องแก่น ก็ตกประมาณคนละสองร้อยห้าสิบนะคะ อยู่ที่รังงูมาได้เลยค่ะ ตอนนี้นะคะตองก็เข้ามาในน้ำตกแล้ว แล้วก็พร้อมกับชุดว่ายน้ำนะคะ ใหม่ค่ะใช้ไรกว่าเดิม ค่าเข้าก็คือ ตอง แม่พ่อรวมกันทั้งหมดเก้าสิบนะคะ มีนักท่องเที่ยวมาเที่ยวเยอะมาก ทั้งล่องแก่นอ่ะ แล้วเขาก็เข้ามาเที่ยวตรงนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปด้านในกัน ต้องบอกเลยนะคะว่าทัวร์นี้ เราหมดไปหลายบาทมากนะคะ ลงทุนให้ทุกคนเลย ก็อย่าลืมกดไลค์นะคะ แล้วก็ subscribe support ตองด้วยนะคะ ตากล้องก็เดินไปแล้วระวังหัวทิ่มนะคะ เดินดีๆค่ะ นี่เขาก็มีค่าใช้จ่าย ผู้ใหญ่คนละยี่สิบเอาที่จริงมันก็ต้องหกสิบสิ ค่ารถด้วยนะคะ เอาแล้วทำไมเราต้องเอารถเข้ามาทำไมเราไม่เดินมา <laughs> ก็เก้าสิบบาทนะคะสามคนรวมรถด้วยนะคะ ตอนนี้นะคะเราก็มาถึงแล้วหน้าน้ำตกสวยมากนะคะ ระวังด้วยนะมันเป็นขั้นๆ ถ้าแบบยังดีใจนะที่มีคนเล่น เพราะว่าถ้าไม่มีคนเล่นอ่ะ จะไม่กล้าเลยนะคะ โอ้โหสวยอ่ะมัน
สบตาเธอคนนี้
สวยมากค่ะน้ำเย็นมาก เดี๋ยวจะพาเที่ยวนะคะ จะปิดตุงไหมนะ จะปิดตุงไหมนะ เออ แต่ตอนจะนั่งนะคะ เอ้ย สวยมากเลยนะคะ มาเที่ยวกันได้นะคะที่ วัง ทรายทอง หรือเปล่า อำเภอระงูจังหวัดสตูลนะคะ ก็อย่าลืมกด subscribe ให้ตองด้วยนะคะ คลิปนี้ก็ลงทุนไปหลายบาท นี่นะคะ เดี๋ยวให้ดูรอบๆเลย มีคนมาเยอะมาก เพราะว่าทัวร์ลง สวยแบบ
สวยแบบ ตุยเย่วาตานาเบะไอโก เลยตุยลองพุ่งไลตุยอาริกาโตจากใจจริงไม่ตก
แล้วมากับแม่ จะขอตัวไปเล่นก่อนนะคะทุกคน
Baby ปังปังปังปีสุดปัง Baby ปัง Baby ปังอย่าเรสุดปังปัง Pretty girls on my bestie สุดปังปังทัศนะมึง look at me now. Beauty on me Beauty on me Beauty on my face.
ตอนนี้นะคะไม่มีคนแล้วค่ะ บรรยากาศวังเวงแล้วก็หนาวแล้วรู้สึกแปลกๆค่ะ ดูไม่มีคนเลย ซูมซ้ายซูมขวาสิคะ กลับบ้านกันดีกว่าค่ะ เดี๋ยวต้องไปหาที่พักอีก ทัวร์นี้เราไม่ได้แบบเร่งครัดเลยนะคะ ยังไม่ได้หาที่พักคืนนี้เลย กลับบ้านกันค่ะ แม่เร็วๆเพราะว่า อ๋อไม่ใช่แบ็คนัม อันนี้ก็ คุณพ่อนะคะ สงสัยค่ะว่าทำไมไปนานเกิน เรามากินไอติมกันนะคะ เพิ่มพลังค่ะ
พอมาขายตรงนี้ใกล้ๆ
ค่ะ อืม สองชั่วโมงผ่านไป มาจากสตูล มาพักตังนะคะ ก็เข้าไปดูห้องแล้วก็สะดวกสบายดีค่ะ พื้นที่กว้างขวาง ก็เดี๋ยวเราจะต้องไปหาอะไรกินก่อนนะคะ ก็ตรงนี้จะมีโรบินสันอยู่ แล้วก็มีร้านอาหารญี่ปุ่น เดี๋ยว ไปเจอกันร้านอาหารนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าเราจะจบที่เมนูไหนเด้อ ตอนนี้นะคะเราก็ตกลงแล้วว่าเราจะกินทั้งอาหารญี่ปุ่นและข้าวค่ะ ก็อันนี้เป็นชีสนะคะที่เขากินกัน เป็นเค้กชีสเค้ก เดี๋ยวเราจะมากินแบบฟินๆให้ดูอีกนะคะ อันนี้ก็เป็นซูชิสี่คำนะคะ ก็เดี๋ยวเราจะรอแซลมอนมากันค่ะ
ดูบรรยากาศนะ ตรงข้ามกับโรบินสันเลยอะ ขึ้นจมูก
ได้แซลมอนแล้วค่ะ <laughs> น้องมอง เราจะมากินแซลมอนนะคะ มาหาอะไรกินต่อนะคะ ที่ตลาดชินตรานะคะ ยังกินไหวค่ะ ร้านเล็กๆน่ารักมากร้านเนี่ยกินไหวแค่นี้แล้วนะคะทุกคน เริ่มไม่ไหวแล้วค่ะ น้ำมันต้องก็จะใส่ในข้าวต้มแล้วก็ซดไปค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็มาอยู่จุดเช็คอินอีกจุดหนึ่งนะคะ เมื่อกี้คนถ่ายเยอะมาก โซนด้านหลังเราก็จะเป็นอาหารแล้ว เดี๋ยวไปหาอะไรน่าทานน่าทานกันดีกว่า แล้วก็มีภารกิจตามหาพ่อนะคะ พ่อจักรจี้ก็อิ่มมากเลยนะคะ จะอ้วกออกมาแล้วค่ะ ใครชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe นะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ตองด้วย ตองก็จะหมั่นทำคลิปสวยๆ สนุกๆ นะคะ กับพ่อให้ โอ๊ยนึกว่าตีพ่อตีเล็กกับพ่อนะคะ แล้วก็กับคุณแม่ให้นะคะ ที่คุณแม่ไม่ค่อยถ่ายก็อาจจะเขินกล้องนะคะ ตรงนี้ตรงนี้ แล้วก็ช่องทางการติดต่องานตรงนี้ตรงนี้นะคะ บ๊ายบาย ตรงนี้ตรงนี้